เฮ้ยเบิร์ด เดี๋ยวขอต่อไมค์ก่อน ไหนวะ นี่ วันก่อนเว้ยเบิร์ดถ่ายให้หน่อย วันก่อนเว้ย เห็นในกลุ่มอ่ะเขามีไอเนี่ยอะไรวะไอ หัวป๊อปคอร์นกันดั้มอ่ะขายที่เมเจอร์หรืออะไรสักอย่างแต่คือเครือเมเจอร์แต่ก็ไปดูคือเราอะอยู่ในห้างอยู่แล้วเข้าใจปะ
เออ
แล้วขึ้นไปถามเฮ้ยมันไม่มีเว้ยก็เลย ถามเขาเขาบอกว่ามาเมื่อไหร่เขาบอกว่ามันสาขามันเยอะมันมาแบบไม่ตรงรอบอะไรเงี้ยแต่วันเนี้ยเฮียขึ้นไปดูแล้วเว้ย มาแล้ว
มาแล้ว
แต่คือว่าต้องบอกก่อนเลยเห็นในรูปอะ ยังไม่เห็นของจริงนะแต่เขาบอกว่ามาแล้วแต่คือว่า มันดูแบบสเกลมันเพี้ยนๆอะแต่ถามว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ก็ซื้อไว้อะแล้วคือมัน350คือมันได้แก้วน้ำด้วย
อ่า
แล้วมันก็ได้หัวกันดั้มที่ใส่ป๊อปคอร์นได้ด้วย
อ่า
แต่คือว่า ตอนนี้มันมีหนังกันดั้มอ่ะคือมันเป็น ฉายที่พารากอนมันก็เลยทำเป็น souvenir อันนี้มาแต่คือว่าหัวป๊อปคอร์นเนี่ย มันมีขายทุกสาขาของเมเจอร์อะไรประมาณเนี้ย เราไปจัดกันดีกว่าไหมเฮียรอมาหลายวันแล้ว
ไหนๆขอขึ้นไปดูด้วยนะว่าเป็นไงไปเลยปะ
ไปเลยดีกว่าปะ จัดกี่อันดี
แล้วแต่สิครับ
3 อันก็พอ
ได้
ไป เร็วดิ
เดี๋ยวดิ ไป
ดูเหมือนไกลปะเราอยู่ข้างล่างตรงนี้แล้วเดินขึ้นมาไดมาเจอโรงหนังแล้ว
หนังเลยนี่
นี่
Eastview Cineplex
ก็คือว่าจริงๆแล้วก็อยากที่จะแบบว่าใครอยากได้บอกเฮียอะไรเงี้ยแต่เฮียแบบซื้อส่งให้แต่คือไม่เอาขี้เกียจรำคาญบอกตรง
เห็นพี่บอกเขามีรับหิ้วเลย
มีคนรับหิ้วด้วย นี่ กันดั้ม bucket set นี่เห็นไหมราคา350 บาทชุดประกอบด้วยกันดั้ม bucket พร้อมกับป๊อปคอร์นขนาด100 ออนซ์แก้วลายกันดั้มพร้อมน้ำอัดลมขนาด44 ออนซ์เริ่มจำหน่ายวันที่11หรือจนกว่าสินค้าจะหมดนี่มีแก้วน้ำอันนี้นี่แล้วก็มีหัวเฮ้ย
ให้ดูของจริงกันดีกว่า
นี่ เดี๋ยววะ
เฮ้ยแก้วสวยนะ
แล้วก็เป็นหัวกันดั้ม นี่บางคนเขาก็จะเอาไปทำแบบไปเก็บไว้บางคนเขาจะเอาไปแบบไปเห็นคนทำเป็นไอเนี่ยอะไรวะ โคมไฟ หรือบางคนเอาไปทำสีอ่ะเจ๋งดีนะเนี่ย
Okay.
แล้วนี้จะเอาไปทำอะไร
ไม่รู้ซื้อไว้ก่อน เห็นเพราะราคา350คือได้ของทั้งของกินแล้วก็ได้หัวกันดั้มอันเบลอเลย
น้ำ ได้หัวกันดั้มและได้น้ำเอาไปเก็บไว้ก็ยังสวยๆนะตั้งโชว์
เอาไปเก็บเลยเอาไปเก็บจริงๆแล้วอันเนี้ยเจ๋งดีชอบแต่คือว่าคนซื้อกันเยอะเหมือนกันนะเห็นน้องๆในกลุ่มอะซื้อกันเยอะเหมือนกันเดี๋ยวเราไปซื้อบ้างเฮียคิดว่าจะซื้อสัก3ชุดก็พอ
Okay.
ไป กันดั้มครับ3ชุด เอาโค้กครับ นะ3ชุดพอนะ
ตามชุดได้กินในท้องอืดแล้วป๊อปคอร์น
เออ
ต้องบอก
นี่เห็นไหม
นะพี่ ว่าใครอยากได้อะมาที่เนี่ยแม่งมีติดได้นะเพราะ คนดูหนังที่นี่น้อยนะไม่ค่อยเยอะ
มันไม่ใช่คนดูน้อยคือวันธรรมดาน้อยทุกที่แต่จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวว่า ถ้าเกิดคนน้อยก็คือมันอาจจะหมดช้า อะไรประมาณนี้
ที่เนี่ยมีลุ้นสุดเอางี้ดีกว่าที่เนี่ยมีลุ้นได้มากสุด
ไม่หรอก มันมาทีหลังมั้งต่างจังหวัดก็มีเยอะ
เหรอ
เอาผสมครับผม ผสม 2แล้วก็ชีส1
ชีส นี่ให้ดูก่อนให้ดูแกะ
นี่หัวมันเป็นแบบนี้
ตั้งตรงนี้แป๊บนึงได้ไหมครับ
ไม่น้องเอาอันใหม่เดี๋ยวพี่แกะให้ นี่ นี่ แกะดู
หัวปู่ด้วยนะ
หัวปู่คือ เวลามันให้มาเนี่ยมันจะให้มาเป็นแบบนี้แล้วก็มีถุงอันนี้ เขาแยกมานะนี่เป็นแบบนี้เนี่ยสเกลมันอาจจะผิดเพี้ยนตรงนี้ไปนิดนึง นะแต่ถามว่าโดยรวมแล้วเหมือนปู่เป็นคางทูมไงไม่รู้อ่ะ <laughs> อ้วนๆแดกเยอะไปหน่อยนะเปิดยังไงวะ เปิดยังไงจ๊ะ
เปิดด้านนี้ครับอันนี้งานขึ้น
เอ๊อย่างงี้
นี่
เท่เลย นี่หน้าตาเป็นแบบนี้
ใครชอบไป
ก็ใช้ได้นะ
ได้อยู่แหละ
ได้อยู่โอเค เดี๋ยวขอเวลาไปซื้อก่อนแล้วเดี๋ยวเอากลับแล้วเดี๋ยวไปรีวิวข้างล่างกันดีกว่านะบ๊ายบาย อันนี้3ชุดพอใช้คนเดียวคือไม่ได้เก็บอะไรเยอะแยะไป เดี๋ยวไปดู ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเหลืออีกเยอะไหมเอ่ย เยอะอยู่
ได้ยินเลยนะเหลือเยอะนะใครจะตามก็ตามมา
โอเค ไปเจอกันข้างล่างดีกว่าไหม ไป เอ้ยกลับมาแล้วดิ สิ่งที่เราได้มาคือชุดละ350 บาทนะครับผม ชุดหนึ่งมีไปแล้วโอ้โหหกเลยหกเลยหกเลยนี่ นี่ นะครับ อันนี้ ขอวางมานี้ก่อน
วิแก้วสวยอยู่นะ
นี่อ่ะเดี๋ยวมาว่ากันทีละอย่างนะอ่ะนี่ นะครับ เหมือนมันเลอะเลอะอ๋อเลอะเลอะเลอะ
เลอะป๊อปคอร์น
ไอผงป๊อปคอร์นว้าว <laughs> รสชีสว่ะ
เอาไว้เอามารู้แล้วสามหัวเอามาหนึ่งอันไหนติดเขาด้วยดิ
แน่ แน่ อันนี้ พอที่จะนั่งก่อน เอ๊ะ หนึ่งอันเนี่ยมันให้มาเนี่ยแล้วมีเขา มาดูใกล้ๆ นี่
วิธีติดเขา
แบบนี้ วิธีติดเขา
นี่
ก็ไม่มีอะไรมันก็อย่างนี้ ตรงไหนวะ เดี๋ยวนี่ตรงนี้ หัว นี่ หัวตรงนี้เอ๊เป็นไง ตัวเนี้ยคือหัวปูของมันเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะฮะเปิดหัวก็เป็นแบบนี้
นี่
แต่คือว่า คนที่อยากได้ไม่ได้อยากได้ขนมหรอก
เหมือนสมัยก่อนอะ ซื้อขนม แจกของเล่น
กาก้ากาก้าไง
ทิ้งขนมซะ
นี่มันก็มาเป็นชุดหัวตรงนี้นะฮะชุดคอ เนี่ยแบบนี้ด้านล่างเป็นยังไง
ฐานตั้ง
ฐานตั้งตัวนี้นะครับ เป็นโลโก้กันดั้มมาเลย นะครับเป็นโลโก้กันดั้มมาตัวนี้เขียนว่ากันดั้ม rx78-2 นะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันเป็นงานลิขสิทธิ์อยู่แล้วนะครับเขาอาจจะทำมาเยอะพอสมควรเพราะว่ามันเป็นงานลิขสิทธิ์ไหนๆจะทำก็คงต้องทำให้เยอะพอสมควรเลย
Okay.
นะ
เอาพูดถึงแก้วหน่อยลายแก้วเป็นไง
ลายแก้วเป็นไง อ่ะเดี๋ยวขยับให้ดีๆก่อน นี่ อ่ะมาดูลายแก้ว นี่แก้วเนี่ยมันเป็นขนาดกี่ออนอะไรจะไม่ได้แต่คือว่ามีโลโก้เห็นไหม EFFS นะ Earth Federation Space Force นะก็คือว่าเป็นของสหพันธรัฐนะแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งเป็นรูปกันดั้ม rx78 นะครับผมซึ่งมันอาจจะไม่มีรูปซากุเพราะว่าผมว่าลิขสิทธิ์มันจะแบบแยกเป็นตัวตัวอะไรเงี้ยเขียนวันดั้มกันดั้ม rx78-2 ซึ่งอันเนี้ยมันก็น่าเก็บนะมีฝาเป็นสีดำสีดำอะไรนะมีโลโก้ครบอ่ะนะฮะนี่ Mobile Suit อันนี้ก็เลยจัดชุดมาชุดหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกคือแบบนี้นะ350ได้โค้ก ได้หัวแล้วก็ได้ป๊อปคอร์นนะแต่คือสิ่งที่เฮียคิดอยากจะทำก็คือหนึ่งเนี่ย เก็บไว้ original แบบเนี้ย1อัน
Okay.
ทำโคมไฟหัวกันดั้ม1อัน
Okay.
ทำสี1อัน อะไรประมาณนี้นะครับหรืออาจจะทำโคมไฟอันนึงแล้วเก็บ2อันเพราะทำสีดูแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเพราะว่าจริงๆเราจะไปเดินลองเดินลายอะไรมากมายก็ ไม่ได้อะไรมากเพราะสเกลหัวมันอาจจะผิดเพี้ยนไปแต่คือว่าเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งเพราะถ้าเกิดดูแล้วว่า เดินลายมัน เขาเรียกว่าอะไรอะทำสีอะโป๊ แบบทำให้มันดูดีอะก็อาจจะสวยดีเหมือนกันนะฮะอ้าวโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ เอามาให้ดูว่าตอนนี้ โรงหนังมันมีหนังเรื่องกันดั้มอ่ะคือผมจำไม่ได้นะครับว่ามันเป็นภาคอะไรแต่คือว่ามันมี มันมี ฉายที่ พารากอนนะฮะแต่คือว่า souvenir ของมันนะหรือว่าเป็น box set ป๊อปคอร์นของมันเนี่ยมันมีขายทุกสาขาในเครือ Major นะจ๊ะถ้าใครชอบก็ไปดูกันเลยถ้าใครชอบก็ไปซื้อกันเลยถ้าใครชอบก็ตามกันอยู่ที่350
Okay.
บาทนะครับผมโอเคถ้าใครชอบก็ฝากกด subscribe และแชร์
ข้อควรระวังอ่ะข้อควรระวังหนึ่งข้อบอกคนซื้อด้วยครับว่าเขามันแยกมานะ
เขามันแยกมาเดี๋ยวต้องดูให้ดีนะเพราะว่ามันได้มามันต้องมีเขาไม่เป็นถุงอย่างนี้นะจ๊ะ
เออ
แล้วข้อควรระวังอีกข้อหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ
อะไรครับ
ค่อยๆซื้ออย่าซื้อเยอะ เพราะ350 บาทเนี่ยหัวเบ้อเร่อเลยได้ของกินด้วยซื้อเก็บไว้ก็ดีซื้อเยอะเดี๋ยวเมียด่านะ
เออ
<laughs> ไปแล้วครับผมถ้าใครชอบฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนจ้ะบ๊ายบายบุยบุยสวัสดีจ้า กินน้ำดีกว่า